การใช้เลข แปด ติดกันหลายตัวในเบอร์มือถือส่งผลอะไรบ้างกับชีวิต วันนี้ดร.ไก่มีคำตอบมาฝากกันค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอ ที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มา มาปรึกษาเราที่ซิมเจ็ดแปดเก้าได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำกับดร.ไก่มัทนาปวีณ์สารคุณมนตรี ผู้เชี่ยวชาญเรื่องศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือ ในรายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตช่วงถามมาดร.ไก่ตอบให้ สำหรับท่านที่ฝากข้อความทาง inbox แฟนเพจ sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการ วันนี้ผู้โชคดีที่ได้รับคัดเลือกมาคือคุณนุก เพศหญิงนะคะ อายุ ยี่สิบหก ปี อาชีพเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์ เบอร์มือถือที่ใช้คือหมายเลข ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้าเก้าสาม ศูนย์แปดเก้าหก ใช้มาทั้งหมด สิบสอง ปี อยากทราบว่าเบอร์นี้เป็นอย่างไรบ้าง คุณไก่ขอบอกแบบนี้ค่ะ เบอร์นี้มีเลขเสียอยู่นะคะ ไม่ใช่เบอร์ที่ควรใช้ เบอร์นี้ส่งผลให้ผู้ใช้มีความคาดหวังในชีวิตค่อนข้างสูง และจะมีปัญหาเมื่อทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่หวัง ทำให้เกิดการท้อแท้ผิดหวังและเครียด เรื่องการเงินก็ไม่ดีค่ะ เป็นเบอร์ที่เก็บเงินไม่อยู่ การเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง แถมเรื่องของสุขภาพก็ต้องให้ระวังมากๆเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็ง เนื้องอก ไม่ควรใช้เบอร์นี้นานกว่านี้นะคะ มีโอกาสรีบเปลี่ยนด่วนเลยค่ะสำหรับความรู้เพิ่มเติมที่คุณไก่นำมาฝากกันในวันนี้เป็นเรื่องของการใช้เลข แปด ติดกันหลายตัวในเบอร์มือถือ ไม่ว่าจะเป็น แปด สามตัวติดกัน หรือ แปด สี่ตัวติดกัน หรือ แปด มากกว่านี้นะคะ ซึ่งไม่ส่งผลดีกับผู้ใช้เลย ถ้าเลข แปด ตัวเดียวหมายถึงทรัพย์สิน เงินทอง การมีลูกน้องบริวาร หรือถ้าเป็น แปด แปด ถูกร้อยเรียงจัดวางแบบถูกที่ถูกตำแหน่ง ก็ช่วยส่งผลดีในเรื่องของอำนาจบารมี มีแรงดึงดูดเงินก้อนโตเข้ามาให้ แต่พอเป็น แปด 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 หรือ แปด มากกว่านี้ ส่งผลให้ผู้ใช้เป็นคนเจ้าอารมณ์ โมโหร้าย ส่งผลเรื่องของสุขภาพในเรื่องของโรคมะเร็ง เนื้องอก มีโอกาสอายุสั้น ในเรื่องของการเงินมีเท่าไหร่ก็รั่วไหลหมด ไม่แนะนำให้ใช้เลขนี้เลยค่ะสำหรับท่านที่ต้องการศึกษาความรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขในเบอร์มือถือ และศาสตร์การร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ลึกซึ้งมากขึ้น สามารถหาอ่านได้จากหนังสือที่คุณไก่เขียนทุกเล่มที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้นะคะ หนังสือทุกเล่มติดอันดับ best seller และมีวางจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ inbox fanpage sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ได้เลยค่ะ รายได้จากการจำหน่ายหนังสือทุกเล่มโดยไม่หักค่าใช้จ่าย คุณไก่นำไปทำบุญเพื่อบำรุงพุทธศาสนา และนำไปมอบให้องค์กรมูลนิธิต่างๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่อุดหนุนหนังสือทุกเล่มด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการแบบนี้ทำตามกติกาตามนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง กดไลค์แฟนเพจ sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ข้อที่สอง แจ้งข้อมูลให้ครบทุกข้อทาง inbox แฟนเพจ sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม เท่านั้นนะคะ ชื่อ เพศ อายุ อาชีพ เบอร์มือถือที่ใช้ ระบุด้วยนะคะว่าใช้มานานเท่าไหร่ และสุดท้ายคำถามที่ต้องการรู้และต้องการให้ดร.ไก่ตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณไก่ขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่า จงมีสติเมื่อเจอมรสุมชีวิต จงใช้ความคิดเมื่อเจอปัญหา จงชนะอุปสรรคทั้งหมดด้วยปัญญา และจงจำไว้ว่าทุกปัญหาอย่าใช้อารมณ์นะคะ คุณไก่เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะหมดเคราะห์แค่คุณไว้ใจเราช่วยวิเคราะห์ ช่วยพลิกเรื่องหนักเป็นเรื่องเบา เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ ดังดวงดาวที่พร่างพราว เราพร้อมเสมอ ที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มา มาปรึกษาเราที่ซิมเจ็ดแปดเก้าได้เลย